สวัสดีเสียนนท์โอ้ คิดถึงจังเลย
โอ้บ่อ้วนเนาะตัวตัวจริงบ่อ้วนเลยนะ
เว้าให้ เอฟ ซี ฟังนะครับมาเจอตัวจริงเราเป็นยังไง
โอ้รอ
เป็นจากไหนครับ รอเนาะอุ
เออหุ่นก็ดี
้ ย
เบิ่งในทีวี
ตาแดกดาก
นี่นะตัวอึ้งลึงอยู่
เออเออเออเอาเปล่าเปล่ามาเลย
ตัวตายเห็นมาดี
เออตัวตาเห็นเลย
ตัวจริงรอ
เนี่ย เอฟซีเนี่ย
ขนาดเนาะ
เอฟ ซี พี่อุ๋งอิงนี่
คันบอกได้ย่องกล้องจะอยู่โดนเนี่ยจากน้อยครับพี่น้องครับ
เออเออเออ
เอาอีหลี
อุ้ย
เบิ่ง
ระดับดารามาเท่ากับต้องทายนะพี่น้อ้ง
เบิ่งตัวจริงนี่โอ
โอ้โหบ่บ่แขกมาได้ใส่คุณอ่ะ
ยสูงโปกเลย
โอ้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 
ใช่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพาย่างไป
เจ๊
เออดีครับพ่อ
ลูกลูกสาวยังมาตื่นบ่ลูกสาว
ขอหลุบครูแน่จ้าขอหลุบครูแน่
เอาเกาลง
ไม่คิดว่าจะสวยหล่อขนาดนี้เนาะ
ขนาดนี้เลยนะ
เจเจบีซบซบอีกนิดนึง หอมหอมหอม อ้าว อ้าวอ้าว เป็นหลายเนาะ
สวัสดีครับพ่อ
มวนบ่เสียนุ่นมวนบ่
มวนมวนมวน
อ๋อนะ มวนมวนมวน
สวัสดีครับ โอ้
มวนมวนมวน
คือที่งานคือมาได้
มาตัวมันสำคัญเนี่ย
เออ
เก็บบัตรนี้
โอ้ยโอ้ย
โอ้
แทบซอก
ผมไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้เลย
แทบซอก
เออจิตทอดดีมั้ย
<coughs> ยักเกาะ
มือแรงยังได้
เออสั่งเที่ยงวันกินเที่ยงคืนตลอด
โอ้
ทำไมเขาเรียกลาบ
บัตรศิวา
เอาไปคิดทอดเพื่อนเนาะโดนได้เห็นกันเที่ยงนึงเนาะ ใส่เดียวกันเนาะ
เฮ้ย สายไหนอ่ะ
แต่ทำมาทำหมูก็เองกันใช้นี่แหละ
พวกคอยสายเหลืองเลย แต่ว่าได้ลูกน้องเพิ่มแล้ว
บ่ ได้ไป
กัด
โอ้โหดี
สายเหลือง
เจเจบี
ว่าซุ้มนี่วัดป้าหรอเจ้าวัดบ้าน
เออ
คนละสี
ป๊าดพี่น้องมวนหลาย
โอ้ยแก้
พ่อหิวข้าวกินเลยนะพ่อ
เอาก็เป็นมือที่พี่น้องร้อง
ครับคุณ
เกือบสองปีนะครับที่เขามารวมกันอยู่หม่องนี้
แมนแมน
นะครับคืนนี้มาถึงแล้ว
โอ้ยนางก่อนเด้อ
ฝากพี่น้องครับแรงงานมาน้องหญิงนะครับ
ยี่สิบ
คืนนี้รับเชิญ
บีบขาให้แน่
ที่บ้านฟินแลนด์
อันนี้คือยี่สิบสี่
โตเกียวมิวสิกเต็มวง
บีบขาให้แน่
บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงบัตรราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท บัญชีเดิมไม่ใครเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ
เออเออ
ส่วนพี่น้อง
อีกวงหนึ่งอีกวงหนึ่ง
อะไร
แล้วมือโทษนี่ดิ
โอ้โห
ห่างจากนี่แปดสิบโล
แล้วก็ที่สำคัญครับวอกอินย่างกับมาหนางาน พออีกจัดหัวเมียใครไปสองตัวตัวนี้
ว่าเป็นใคร
แม่
หัวเมียสาวนะครับ บัตรออน รุ่นหัวเมียสาวสองตัวบัตรแข็ง เงินสด ห้าพันสาม รางวัลนะครับ พี่น้องมือนี้มวนพร้อม รุ่นโศกพร้อม
เอาคือเห็ดคือเท่านี้ไหมเห็นไหมเออเออ
พี่น้องจะได้
เออเอ้ย
ฟันทิ่ม
ตั้งแต่เห็น
แต่เห็นไอ้นุ่นใส่กางเกงยีนใส่กางเกงขายาวมาเลย
อ้าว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 
อ้าวอ้าวโอ้ยไปไทยผมนี่เลยครับวันนี้เตะเตาผมครับผมขอรู้ได้ยังไงนะครับโอ้ยมันก็เลยว่าแซ่บโอ้ยเตะเตาซะเนาะโอ้ยได้กินมา
เตาเด้อเตา
เอาเตาไว้เพียเนี่ยเอายกเอาเตามา
โอ้เป็นแต่ได้กินง่ายบ่เนาะคือหิว
สั่งเที่ยงวันกินเที่ยงคืนแล้วพออีกว่ะ
ทานอยู่ไหนรอเต้ยเต้ย
เซนนขายคลิปละสามร้อยเอาบอทายไปหลายหลาย
ขายคลิปละ
ใช้คลิปละสามร้อยไปแล้ว
วันนี้ณตอนนี้ไปแล้ว ยี่สิบห้าคลิป
โอ้
อุ้ยบอกไปหลายหน่วยกระไร
บ่ขึ้นบ้านไม่จากเครื่องปีพวกนี้เนาะ
ตายพอดีละคอย
อันนี้ขึ้นบ้านไม่เครื่องปีนั่นรถแล้วสตาร์ทบ่ติดจอดไปโดนแล้ว
แน่
บ่ได้สตาร์ท
ลูกน้องเอาไปล่างแล้วเรือมากมากเลย
สตาร์ทบ่ติดแค่
เรียกว่าแล้วยางไปนี่ได้มั้งโอ้อยู่บนเต็มเดินแล้วเนาะ
เต็มละ
ซาดดิ
บ่เต้นเนี่ย
โอ้
คนมานอน
อยู่ไสอยู่วัดน่ะ
เนี่ยอยู่ข้างๆนี่ไหม
เต็มแล้ว
เมื่อคืนนี่บรรยากาศสุดยอดเลยเนาะหมอนุ่ยเนาะ
แม่นค่ะ
ย่างหนูจี้เขา
คือเบิร์นข่อยแน่
เจ้าก็นอนค่ะ
แล้วมาเว้นกับย่างกับไปจี้ย่างเมื่อคืนน่ะว่ามันตายแล้ว
คือกันละครับมือแรกนี่เอามันเจ้าท้ายรถข่อยสามถุงกระรับแล้ว
ไอ้นอนอยู่นี่ดิใกล้ๆจำไม่ชื่อไว้เองนะเพิ่นได้เงินไปหลายบาทแล้ว
รีสอร์ทเราอยู่นี่เราเห็นไหม
ให้พันอันลูกสาวตื่นละ
ได้ไปที่จนว่า
อุ้ย
เจ้าพ่อก็ใส่ว่าหิวข้าวอีกเลยบัดนี้
หิวอีกแล้วเด้
นั่น
ซีมเลยเด้ออีตาลงวนพอไปช่วยฮะพ่อหรือเปล่าตาลช่วยพ่อไปน้ำกลัวหรอกเขาหล่อให้มึงเมื่อเขาสิเชิงมึง
แม่นี่หลีแหละพ่อกันใช่
เดี๋ยวคอยขากิน เขาบอกว่าสิหล่อเซิงมึงกังเวทมึงอย่าเมื่อเขาสิหล่อเซิงมันแหละหาแป๊บเจียงกินหน่อยสักแก้วเย็นๆโยแป๊บซี่เย็นๆมี
ไม่มี อ้าวของฝากไม่กินครับ
โอ้ยแม่ยูทูบแม่ลงอ่อนก็มีสงสารยูทูบแม่ลูกอ่อนเด้อทั้งอุ้มลูกทั้งอัน
ครับเดี๋ยวพ่อโจกลับมาพ่อโจยิ้มฮอดประมาณสี่โมงแลง
โอ้ยเอาคลิปอีกแล้ว ไปคลิปอีกแล้ว
ตักข้าวไปเดี๋ยวนี้ เปิดกล้องไว้หาไว้ก่อน
เปิดกล้องไปหาเนอะ
มีหุ่นดีดี
ครับ
หล่อขึ้นเยอะเลยพอกานต์ชัย
ขอบคุณครับ
ฟังเนี่ยคนไทยเนี่ยเห็นบอกเพื่อนผู้ใดที่ไปย่องมารอ
อย่าย่างหลายขาจอยเข้ามา
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮง
น่าเลี้ยงมาแล้ว
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยถูก
บ่เป็นหยังดอก มีเงินรักษาอยู่
น่าเลี้ยงมาแล้ว
มีเงินรักษาอยู่
พี่โยมาถึงตอนไหน
อืมคุณ
ยังคือว่าขืนนั่นสิยัง ยังนี่
ฉันยังสิ่งวะยังอีก
ของผู้ใดเนี่ย
จังเหลียวมันคือขืนเองข่อยมันคิดบ่เป็น
มันยังซิงไปนะโอ้ย
มา กูมาหลายๆมึงคนกลับหรอบ่ เอาคนกลับเมื่อกี้ดิ อุ้ยบอกว่าให้ถ่ายก็บ่ถ่ายเนาะ โอ้หล่อจังเลยอ่ะสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ ฮะ
ชื่ออะไรหนูชื่ออะไรหนูชื่อ
อะไรนะ
หนูชื่ออะไรบอก
เออหนูชื่ออะไร เออ
กระแจก็ถ่ายวีดีโอ
ได้ไหมเป๊ปซี่อ่ะ ไม่มีเหรอ อ่ะ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
โอ้ยพี่ประเดี๋ยวที่สูงไงเนี่ย เจ๊มันอยู่นี่
ใช่ ไม่เดินก็ไม่ได้พอ พอกันไหมครับพี่น้องครับ